แต่คือจริงพูดจริงๆนะว่ามัสรวยอ่ะมันคือชื่อที่แบบพวกเราแบบดึงเข้ามาตอนแรกก็คือมันชื่อมัสรวยเลยแบบตอนแรกอ่ะ ตอนนั้นน่าจะ cast เกมพี่ปิ๊งมั้งน่าจะอารยาเนี่ยแหละแล้วแบบมีคนส่งเข้ามาในไลน์กรุ๊ปพอดีว่าเดี๋ยวเราจะมีงานมัสริกันนะอะไรอย่างงี้แล้วแบบ ก็ไปดูวิธีการจ่ายตังค์ให้อะไรอย่างงี้เออ ก็เลยแบบอืมหนทางรวยมัสรวยไปเลยละกันตอนนั้นอยู่แค่หนูกับพี่ปิ๊งแล้วพี่ปิ๊งก็บอกพี่จะไปลากหัวไอ้คันนิ้งมาให้ได้อะไรอย่างงี้เออก็ก็เลยกลายเป็นว่า แรกเริ่มอ่ะมีหนูพี่ปิ๊งพี่คณิ้งสามคน แล้วพอลงมาก็เห็นพวกพี่ละตินคุยกันอยู่ประเด็นหนูจำไม่ได้นะว่ามีใครอีกบ้างมีแต่ว่ามีพวกพี่ละตินแน่ๆมีพี่ละตินแน่ๆน่าจะมีพี่เจอะไรอย่างงี้ด้วยแล้วคือก็คุยกันว่าแบบมาซึริมีกลุ่มหรือยังมาอยู่กลุ่มด้วยกันไหมอะไรอย่างงี้แล้วหนูก็เลยบอกพี่เขาไปว่า เฮ้ยแต่ว่าหนูอะอยู่กับพี่ปิ๊งพี่คณิงแล้วนะอะไรอย่างงี้แล้วคือแบบพอมารวมกลุ่มกันนะเฮ้ยมันแบบจับทีมกันได้พอดีอะเพราะว่ามันต้องมีแบบคนที่ไป under ในสี่สิบสอง สองถึงสามคนมั้งเออแล้วเราก็แบบเฮ้ยมีพอดีเลยก็เลยกลายเป็นว่า กลายเป็นมัสรวยนะคะ แต่หนูว่าแอบสังเกตมาตั้งแต่แรกแล้วว่ามัสรวยคำว่ามัสสึของเราอ่ะมันเขียนผิดไว้แต่หนูว่าก็คงไม่เป็นไรหรอกมั้งก็เท่ดีอาจจะได้ไปติดลิขสิทธิ์มัสสึมัดแบบมัดมัสสึรวยมัสริ
มัดสรวย
มัส ครับปีนี้ตัวเรียกแขกเลยจริงมาก เขาให้จัดกลุ่มกันเองเหรอครับรอบนี้ใช่ค่ะเขาให้จัดกลุ่มกันเอง ลากหัว เฮ้ยแต่เขาแต่ถ้าจำไม่ผิดปิงใช้คำนี้จริงๆนะบอกว่าจะไปลากหัวไอ้คันนิ้งมา
อุ้ยกระเป๋าเทล่าสวยอะพี่
นี่ว่าตั้งใจเขียนผิด ไม่ได้ตั้งใจ จริงๆตอนแรกไม่ได้ตั้งใจแต่ว่าเออมันเป็นมัสสึรวยแบบนั้นไปแล้วก็เออก็ไม่เป็นไรสำหรับหนูว่ามันก็เท่ดีนะและพันจีมาตอนไหน พันจีหนูไม่แน่ใจแต่ว่าคำว่าจีนี่กำเมืองแปลว่าขี้จีขี้ประมาณเรื่องมากว่า เรื่องมากขี้งกงี้ไหมขี้จี
เออที่ของกินพันว่าแบบชอบ
เออขี้จีของกินน่ะก็เลยเอออาจจะพันจีแบบนี้ละมั้งแล้วก็ภาษาญี่ปุ่นน่ะ พี่นีนะเคยบอกว่าพันพันจีเป็นภาษาญี่ปุ่นด้วยนะไม่ไม่เชิงภาษาญี่ปุ่นแบบว่าเป็นชื่อพี่พันแบบเวอร์ชันอ่านภาษาญี่ปุ่นก็จะเป็นพันจี